ไกลๆที่ไปขอบกรีนนี่เพื่อเพื่อเอาน้ำหนักใช่ไหม
คือสโตรกลูกให้ราบเรียบนุ่มนวล
ครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำน้ำหนักให้ถูกกับระยะ
มาช่วง
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วพอปล่อยน้ำหนักถูกระยะแล้วคราวนี้ก็มาพัตสำคัญคือพัตระยะสั้น
โหดบ้างฮาบ้างครับผม ไปดูกันครับ
ถ้าเก็บพัตสามฟุตสี่ฟุตห้าฟุตถึงสิบสองฟุตได้พัตเดียวได้เนี่ย
ผลงานดีแน่นอน
ไปซ้อมดูฮะ
อืม
โหดบ้างฮาบ้างครับความเจ็บอยู่ไม่นานแต่ความอายอยู่ตลอดไป
เท่จริงๆ
อืม
มาดูครับ
โหดบ้างฮาบ้าง
ว้าย
มาดูหนุ่มคนนี้ฮะวิดพื้นครับ
อืมครับ
ฟืบโอ้โหแกแกใช้คำว่าดันตัวขึ้นไปแล้วจะเอามือมันอีกทีนึงนะมันลงมาแรงฮะเจ็บฮะอันนี้ครับแม่ยิงลูกโทษฮะ
ฟันหัก
โอ้โห
อร
โดนห่น้าครับน่าจะเป็นเพื่อนฮะ
อยเต็มหน้าครับ
ปักเข้าไปโอ
อร่อยเต็ม้ลูกครับ
ยเจ็บฮะ โอ้เลยครับมาดูวันนี้ครับ สกูตเตอร์มาแล้วมันเป็น
โอ้ ครับครับครับ
ramp ฮะเป็นเนินครับแต่ว่ามันเป็นเนินแบบพลาสติกเหรอ
เลขอยู่ไหน
ทะลุเลยอ่ะอ่า
ทะลุเลยฮะ สาวคนนี้ครับ
ลื่น
แม่วิ่งแบบจังหวะลงทรายมันแพลดนะฮะแล้วดูครับลงน้ำไปเต็มๆฮะน่าจะหนาวด้วย
อ่าดู
อันนี้ฮะกอล์ฟครับแม่ตี
อ้าว
ไม้หักครับพี่
เอ้ย
ไปโดนพื้นฮะตีไปขุดดินนะครับแล้วหักเลยครับอย่างนี้
เหลือแต่กริปอ่ะจับอยู่ที่กริปอ่ะ
พังไหมฮะ สาวคนนี้ครับเดินนะฮะงาน festival ครับแล้วดูฮะ
โอ้โห
ไหลไปตาม โอ้โหดูครับมันน่าจะเป็นจังหวะลื่นนะฮะแล้วไหลไปแบบ โอ้โหทางลาด
ทางลาดพอดีใช่ไหมอืม
ดูน้องแมวตัวนี้ครับน้องแมวตัวนี้กำลังเขินเขินอายแล้วล่วงเสียแมวเลยฮะโอ้เสียแมวเลย หนุ่มสาวคู่นี้ครับอย่านะ
โอ้
ดูครับลืมคำนวณ
อื
อุ้ยหัวปูด
นะ กะยกทำภาพสลอสวยๆฮะ
ม
เอ๊ะหรือเป็นแผนฆาตกรรมแต่ที่คอย่นเลยนะฮะ
หัวปูดเลย อย่าหาทำนะ
หักโอ้โห
คอ คอหักเลยอ่ะโอเคคุณผู้ชมอันตรายระวังตัวด้วยแล้วกันนะฮะอายจริงๆและรายการของเรานะครับจะแจกเสื้อหลีหนิงสองตัวเช่นเคย
อย่าหาทำ อย่าหาทำ
อืม
คุณผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะอยากได้ไปตอบคำถามในแฟนเพจ Sport Tip แชร์คลิปโปรโมทไปใน Facebook ของคุณนะครับพี่ๆเคยเจอแก๊ง call center โทรหาไหมฮะ
มี
มีใช่ไหม
มีมี
มุกไหนพี่ของพี่มุกไหน
ก็ลืมของของมาส่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็พูดไม่ค่อยชัดอ่าพูดไม่ค่อยชัดด้วย
ไปไปรษณีย์ไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ ใช่ไหมมันฟังไม่ค่อยญาติผมเขาโดนแก๊ง
อ่า
call center โทรมาหาฮะเขาบอกว่า โทรมาหาแล้วก็บอกว่ามันจะให้หลอกให้โอนเงินให้ให้ให้มันสองหมื่น
อ่า
สองหมื่นบาทญาติผมเขาแบบเขารู้ทันไง
อืม
เขาก็เขามาคุยให้ผมฟังไงไปเจอกันที่อยุธยาเขาบอก วันนั้นน่ะเนี่ยโดน call center โทรมาแล้วให้โอนสองหมื่น
โอนไหม
โถ พี่โอนให้หมื่นเดียว
เหรอ
แล้วแล้วก็คุยกันไปปุ๊บ มันมันเริ่มรู้ไงว่าพี่จับผิดได้ไงมันเลย
อ่า
เงินมันหายแน่นอนหายไป
วางสายแล้วบล็อกพี่ไปเลย ไม่ได้กินพี่หรอกนี่พูดอย่างนี้
กับกระเป๋าแน่นอน อย่าหาทำนะ
ผมแบบอุ้ยเก่งเก่งมากเลยอะว่าโอนสองหมื่นโอนให้หมื่นเดียวอะ
สองหมื่นไม่ได้แน่โอ้โอ้โห เออมือเนี่ย
โอ้สุดขนลุกเลยเนี่ย
อย่าหาทำนะฮะ
สรุปสรุปใครกินใครงงไปหมดแล้ว
ระวังเราจะโดนบ้างระวังเราจะโดนบ้าง
อันตรายมากเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไปก่อนสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ครับ วันนี้หมดเวลาของรายการสปอร์ตกูรูวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ห้าทุ่มสิบนาทีลาไปก่อนสวัสดีครับ
คืนนี้มิสเตอร์กูรูมีคำถามมาถามแฟนๆรายการเช่นเคย